ตายเสียจากสาธุ พุทธสักเขธรรมสักเขบาขามิเทวาอาทิทัง อัตุอัทังอัสังอัโทสัตุสัตุสัตุ เอาบันไปไง ขย่อนขย่อนลูก
มืดเด้มืดมืด มืด แต่ว่างูนั่นแหละสำคัญหรืองูเห่าดิ
เป็นตัวไงสำคัญเลย
เอาไปทางนั้นได้วะ เอาไปทางนั้นได้วะ ตอนนั้นละหันเข้าหันได้งนงนหันได้
นู่นไปนู่น เออตัวหน้าเรา
โน่นนี่ ขี่ก็มาแจกกันโน่น พุ่นแม่ แจกแล้ว
แล้วสิ
แจกแล้ว
แต่เราเอาคิดว่าเอาเนื้อมัน
นี่เอาไว้ของว่า หาแนวหาแนวมีไม่พันหรอก แจกแล้วแจกแล้วยุ่นแจกว่าแจกเนี่ย มันมีแต่เขา
ถ่ายหลังว่าเลือดมีคนห้องเนาะ แต่โนฟ้าพ่อ ถ่ายหลังว่ามีเลือดเนาะ เออ
ต่อไปเอาของพ่อเขา
ว้าว ป่าลูก
เมรยะมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส
บำเพ็ญกุศล ตั้งแต่วันแรก ตลอดจนมาร่วมเป็นเกียรติในพิธี งานฌาปนกิจในวันนี้ ทางเจ้าภาพรู้สึกซาบซึ้ง และกราบขอบพระคุณในความเมตตา กรุณาของทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง และจะจารึกไว้ในความทรงจำตลอดไป หากมีสิ่งบกพร่องประการใด ทางเจ้าภาพขอกราบประทานอภัย ณ ที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับสามเณรบวชหน้าไฟเพื่ออุทิศส่วน ค่ะ ท่านเพื่อเป็นการตอบแทนคุณความงามคุณงามความดีของคุณพ่อเสือเหล่าจูม ที่มีต่อสังคมโดยรวม วันนี้มีผู้แทนจากกองทุนต่างๆได้มามอบเงินช่วยเหลืองานฌาปนกิจ มีดังรายนามดังต่อไปนี้ค่ะเจ้าภาพอย่าเพิ่งเข้ามานะคะ